เด็กเจนใหม่ชอบเป็นชีวิตติดแกลมถูกไหมครับผมก็คิดว่ามันก็ไม่ได้ผิดถ้าเขามีปัญญาในการจ่ายแล้วนั่นคือวิถีชีวิตของเขาจริงๆแล้วปัญหามันจะเกิดว่าคนที่ไม่มีแล้วรู้สึกว่าเหลื่อมล้ำเนี่ยครับชีวิตกินแกลบอยู่แล้วเนี่ยแต่อยากจะติดแกลมกับเขาอันนี้แหละจะเกิดปัญหาว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
คนบางทีเราก็รู้สึกว่าเออเราเห็นเพื่อนเราเป็นแบบนี้เราก็อยากจะได้รับการยอมรับแล้วยุคปัจจุบันเราต้องยอมรับว่าสังคมของเราอยู่ในยุคของวัตถุนิยมปัญหามันคืออย่างนี้ครับว่ามนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมเราอยากให้ทุกคนได้รับการยอมรับแล้วพอการยอมรับยุคปัจจุบันเนี่ยครับนักการตลาดเขาก็จะมีกลยุทธ์การตลาดที่แยบยลทำยังไงที่จะขายของได้เยอะๆเขาก็ต้องใช้กลยุทธ์การตลาดถูกไหมครับใช้สื่อโซเชียลเนี่ยแหละมาโฆษณาประชาสัมพันธ์ใช้อินฟลูเอนเซอร์เข้ามาอ่าอินฟลูเอนเซอร์ไปกินที่นี่นะอินฟลูเอนเซอร์ไปเที่ยวที่นี่นะไปพักที่นี่นะใช้กระเป๋าใบนี้นะใช้แบรนด์เนมแบบนั้นแบบนี้แล้วก็ทำให้คนรู้สึกอ่าเขาจะใช้คำว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
FOMO ก็คือ fear of missing out
อืม
กลัวว่าถ้าเราไม่มีแล้วเราไม่ได้เข้ากลุ่มเพราะฉะนั้นพอเราเห็นคนอื่นเขาอวดร่ำอวดรวยแล้วเราก็กลัวว่าเราจะไม่ได้เป็นพวกเดียวกับเขาเราก็ต้องพยายามตะเกียกตะกายไม่รู้ละว่าจะทำยังไงให้ได้มาอวดร่ำอวดรวยกับเขาทำให้เรามีการใช้จ่ายเกินความจำเป็นเรามีการใช้จ่ายที่เกินกว่าความสามารถในการชำระเงินของเราไอ้นี่ครับต้องระมัดระวัง
อืม แล้วอาจารย์ปิงมองว่าการเข้าถึงสินเชื่อยุคนี้ค่ะมันง่ายเกินไปหรือเปล่าคะเลยทำให้บางคนอาจจะก่อหนี้ที่ไม่จำเป็นเพื่อให้เราดูดีในโลกโซเชียลค่ะบางคนนะคะเป็นหนี้บัตรเครดิตเพราะว่าไปรูดซื้อกระเป๋าหรือว่าบางคนถึงขั้นกู้เงินไปเที่ยวต่างประเทศเลยก็มี
อันนี้ครับก็จะเป็นปัญหาอีกก็คือว่าเดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันตอบสนองต่อความสะดวกสบายบริการโอ้โหลูกค้าทุกระดับประทับใจหมดเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับมันไม่ได้มีแค่บัตรเครดิตเดี๋ยวนี้มีแม้กระทั่งแอปเงินกู้ซึ่งโอ้โหไม่ต้องใช้หลักประกันไม่ได้ใช้อะไรเลยเนี่ยครับเราก็สามารถกู้เงินได้ทันทีเลยเราเจอสิ่งเย้ายวนใจไปมากเจอคอนเทนต์อวดร่ำอวดรวยเยอะอยากมีเหมือนเขาเงินเราไม่มีอ่านี่นะเรามีแอปให้คุณกู้เงินก่อนอ่าเราก็ไปกู้เงินมาถูกไหมครับถ้าเรากู้อย่างระมัดระวังก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาเท่าไหร่แต่ปัญหาก็คือว่าพอเราเจอคอนเทนต์อวดร่ำอวดรวยเยอะๆเนี่ยเราก็อยากได้ของเยอะๆพออยากได้ของเยอะๆเราลืมไปว่ามันเกินกว่ารายได้ที่เราจะสามารถแบ่งมาชำระหนี้ได้ในอนาคตแอปเงินกู้ก็อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้พฤติกรรมของคนเหล่านี้ครับเกิดปัญหาแต่ผมก็ไม่อยากจะโทษว่าทั้งหมดเป็นที่แอปหรือว่าเป็นที่บัตรเครดิตแต่จริงๆมันต้องย้อนกลับมาอยู่ที่เราเนี่ยครับว่าถ้าเรามีความยับยั้งชั่งใจเรารู้ว่าอะไรคือความจำเป็นอะไรคือความต้องการอะไรคือกระแสที่มาหลอกเราไอเนี้ยเราจะไม่มีปัญหา
อืม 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 ค่ะ
ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม Wealth Me Up กันไว้ด้วยนะคะ